ดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กันในเกม YULGANG GLOBAL นะครับผมอยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผม dungeon ที่สามารถลงได้ EXP วันละ สิบสี่ ล้าน หลายๆคนมักจะไม่รู้หรือว่าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้นะครับก็คือเกี่ยวกับ dungeon ศิษย์อาจารย์นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันจะลงได้วันละสี่รอบ ซึ่งได้ EXP ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าเรากดคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้าน เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เติมเงินเกม YULGANG GLOBAL นะครับ ยังไงก็ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับ กดลิงก์ใต้ได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูครับเกี่ยวกับระบบศิษย์อาจารย์นี่แหละนะครับ อันดับแรกเลยพอเรากดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยครูศิษย์ครับผมเนี่ยเรากดคำว่าครูศิษย์ขึ้นมานะครับ ซึ่งในครูศิษย์เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องรับสมัครก่อนนะครับ ผมเราจะต้องประกาศรับสมัครนะครับ ผมก็คือรับสมัครลูกศิษย์นั่นแหละ แล้วก็ถ้ามีใครมาขอเข้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะครับ คุณก็จะสามารถทำการนะครับ ผมลงดันนะครับ ซึ่งเป็น dungeon เขาจะเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรเดียมันเป็น dungeon ของของศิษย์อาจารย์อะนะครับ วิธีเข้าก็เข้าได้หลายรูปแบบแล้วเข้าที่ด่านก็ได้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับนี่ครูศิษย์เนี่ยมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ ซึ่งก็คือสองดันนี้แหละนะครับ ผมดันอันบนเนี่ยก็คือเป็นดันเป็นดันครูศิษย์ชั้นต้นนะครับ แล้วก็เป็นชั้นกลางนะครับ ซึ่งชั้นต้นเนี่ยจะได้ EXP ต่อรอบเนี่ยรอบละสองล้านนะครับ ส่วนชั้นกลางเนี่ยจะได้ EXP ต่อรอบรอบละห้าล้าน แล้วแต่ละดันเนี่ยลงได้ดันละสองรอบ เท่ากับว่าเราจะได้ EXP ทั้งหมดสิบสี่ล้านนะครับ อันนี้คือถ้าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้แล้วก็งงนะครับ ว่าทำไมเนี่ยจริงๆเขาเล่นกันวันเดียวเนี่ยโอ้โหเลเวลสี่สิบอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆมันมีวิธีทำได้ มันหลายรูปแบบมากถ้ามันมาตรงวันตรงเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพงน้ำพุนะครับผมแล้วไหนจะเป็นพวกไอ้พวกหอมังกรอีกนะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับเออดังนั้นก็เอาง่ายๆว่านี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะครับ ก็คือเกี่ยวกับพวกดันครูศิษย์นะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับผมเอ่อไปครับ วิธีการลงก็ตามนี้เลยครับ ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตอนที่เราลงเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เข้าไปครับที่ด่านนะครับ แล้วก็กดที่ครูศิษย์ นะครับ เราจะลงกับลูกศิษย์ก็ได้ หรือเราจะลงกับเพื่อนคนอื่นก็ได้นะครับ ที่เราที่เขามีลูกศิษย์เหมือนกันเนี่ยเราจะลงกันกับเพื่อนเราก็ได้ นะครับ แล้วลงได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะได้แค่สองรอบแรกเท่านั้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องพาลูกศิษย์ของคุณเนี่ยไปลงเรื่อยๆนะครับผมทุกวันทุกวันนะครับ ดังนั้นก็ แล้วแต่นะครับว่าคุณจะนัดเวลากันลงยังไงอะไรใด ๆ นะครับ อันนี้ก็ลองตีให้ดูครับในส่วนของชั้นต้นนะครับ ลองดูนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ปึ้งขึ้นมา แพ้แดนข้างบนคุณเห็นไหมครับสองล้านนะครับผม แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ตีง่ายๆตัวเลขกลมๆก็คือ อี เอ็กซ์ พี สองล้าน ต่อมาเรามาดูครับในส่วนของชั้นกลางนะครับผม เอ๊ะทำไมไม่มาวะ เดี๋ยวรอรอรอยกเลิกใหม่ก่อนขออีกรอบ ปั๊บปั๊บ โอเคมาแล้วเริ่มดันครับ อันนี้คือชั้นกลางครับ รูปแบบการลงก็เหมือนเดิมเลยครับ มันไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสต่างกันไปเลยนะครับผมก็แค่มอนก็อาจจะถึกขึ้นมาหน่อยนึง เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือ อี เอ็กซ์ พี ที่มันได้รับเนี่ยนะครับ มันก็จะรุนแรงกว่า นะครับ มันจะรุนแรงกว่าดันชั้นต้นนะครับผม เพราะว่าชั้นต้นเนี่ยได้สองล้าน แต่อันนี้เนี่ยห้าล้านนะครับผม เออ นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูห้าล้าน ป้าง นะครับ slow motion ตายแบบเก๋ๆ ปึ้ง เห็นไหม เรียบร้อย เห็นไหมครับ ข้างบนน่ะห้าล้านหนึ่งแสนกว่านะครับผม ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ลงให้ดูอีกรอบครับ อ่า มันลงได้ดันละสองรอบนะครับ แต่ดันบนเมื่อกี้ผมลงรอบเดียวนะ เออ เพราะว่าผมลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ใสๆวัยรุ่นชอบ และนี่ก็เป็น ระบบที่ผมบอกก็คือลงดันวันหนึ่งจะได้ สิบสี่ ล้านนะครับ ทีนี้ผมจะแถมให้อีกครับ หลายๆคนถามว่าจุติสัตว์เนี่ยครับผม มันต้องเตรียมอะไรบ้าง มีสิ่งใดที่มันจำเป็นต้องเตรียมนะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละจริงๆนะครับผม แต่ทีนี้นะครับ อ่ะ เรามาลองดู ผมกำลังจะจุติเห็ดอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ คุณจะต้องทำในส่วนของคำว่าเลี้ยงเนี่ยเอาไว้ให้มันได้ ห้าทับห้า ก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะทำการจุติเนี่ยคุณอย่าลืมว่าหนึ่งเลเวลคุณต้องได้ครับ เลเวลต้อง เจ็ดสิบห้า ครับ สองนะครับ ดาวเนี่ยต้องมี ห้า ดาวนะครับ แล้วก็สามนะครับผมจะต้องเลี้ยงมันเนี่ยนะครับ ก็ตรงให้อาหารมันนี่แหละให้ครบ ห้าทับห้า นะครับ ถึงจะสามารถทำ quest จุติได้นะครับผม ดังนั้นนะครับผมคุณจะต้องในส่วนของเลี้ยงตรงนี้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องไปทำให้มันเป็น ห้าทับห้า แค่นั้นคุณก็จะสามารถทำได้แล้วนะครับ แต่ว่ามี item อีกอย่างหนึ่งครับ ที่คุณจำเป็นต้องเตรียม ผมบอกเลย ต้องเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเสียเงินเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ มันน่าจะอยู่ใน อันนี้เปล่าวะในอัพ จ้าเอ๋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 อยู่ไหนนะ หนูอยู่ไหนอะฮัลโหล จำกัดเหรอ ใช่เหรอไม่น่าจะใช่นะ อื่นๆล่ะ ผมจำหน้าตามันได้อยู่นี่ไง นี่ครับตำราสิบสองสัตว์วิญญาณนะครับผมแม่งต้องใช้สิบสองเล่มเลย นะครับเอ๊ะน่าจะน่าจะสิบสองเล่มนะครับถ้าจำไม่ผิดใช่ เออมันต้องใช้สิบสองเล่มอ่ะเอาง่ายๆนะครับคุณก็ ไปเตรียมเอาไว้มันแลกได้นะครับจริงๆเนี่ยมันแลกได้จากตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวจะมีคนถามผมต่ออีกว่า มันแลกจากที่ไหนนะครับผมเอ่อ นี่นะครับเนี่ยร้านพักนี่แหละนะครับในร้านพักเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับผมในร้านพักเนี่ยมันจะมีอยู่แต่ว่ามันจะใช้แต้มนี้ด้วยนะครับผมคุณต้องมีชื่อเสียงพักนะครับผมเห็นปะ เออรับรองเอ่อรับรางวัลเงินเดือนในพักเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีตั๋วนี้นะครับสี่สิบตั๋วในการแลกหนึ่งอันนะครับแต้มนี้จะต้องใช้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็อันนี้สี่สิบตั๋ว นะครับแค่นั้นเองถามว่าไอ้อันเนี้ยมันได้มาจากไหน อ่ามันจะได้มาจากตรงนี้ครับเอ่ออยู่ไหนวะโถงพักนี่ น่าจะตรงนี้ครับมันจะได้มาจากไอ้ภารกิจมังกรนี่แหละนี่ไงเห็นไหม เนี่ยนะครับมันจะได้ตรงนี้มานะครับแล้วก็ป้ายที่เขาแลก skin กันเนี่ยตรงนี้ก็แจกนะครับผมตรงนี้ก็แจกเช่นกัน นะครับดังนั้นก็รู้ไว้ด้วยครับเพราะว่าหลายๆคนงงนะครับว่าเฮ้ยแม่งจะเก็บยังไงว่ากว่าจะเก็บครบเปล่าเลยจริงๆแล้วเนี่ยแม่งแจกกระจุยกระจายเลยในแต่ละอาทิตย์นะครับผมแล้วก็แต้มนี้นะครับชื่อเสียงพักนะครับมีหลายคนถามผมก็เอามาเหน็บเอาไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับส่วนไอ้กิจกรรมอันนี้เนี่ยนะครับคุณก็รอไปครับให้มันได้ดาวนะครับให้มันได้ดาวเยอะๆแล้วคุณก็ค่อยกดเอ่อ เขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวกดทำภารกิจอะสำเร็จอะนะครับแต่ว่าไอ้กิจกรรมนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรีบนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรีก็ใช้อันเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยในการรีนะครับแต่ว่าเอาจริงๆไม่ต้องรีก็ได้ปล่อยไปก่อนนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยแนะนำว่าให้กดสามดาวทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรอได้เนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งมันจะรีครั้งหนึ่งใช่ไหม แล้วคุณจะสามารถกดไอ้ตรงเนี้ยได้ตั้งแต่สิบโมงจนถึงห้าทุ่มนี่คือเซิร์ฟเอเชียนะเซิร์ฟอื่นกูไม่พูดถึงเพราะกูไม่ได้เล่นนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยก็พยายามเก็บคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับผมขึ้นอันดับให้ได้เยอะๆนะครับมันก็จะมีเนี่ยตรวจรางวัลได้นะครับเหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย นะครับตรงนี้แหละนะครับผมก็แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรยากมากมายพยายามกดดาวเยอะๆเอาไว้นะครับหรือถ้าใครรีได้ก็รีใช้กล่องอันนี้ในการรีนะครับผมก็ถ้าคุณอยู่ในอันดับสูงๆเนี่ยคุณก็จะได้แต้มเยอะครับเอ่อแต้มเยอะของคุณก็จะเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับคุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าคุณชอบแบบไหน นะครับแบบซื้อแบบตำลึงไม่ผูกหรือว่าคุณจะชอบแบบแลกฟรีๆไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับซึ่งผมเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็พลาดเพราะผมไม่รู้อย่างที่ผมบอกว่าผมเล่นเกมนี้เนี่ยตั้งแต่เล่นแบบไม่เป็นนะครับจนเล่นมาพอเป็นเดี๋ยวนี้แต่ก็ยังรู้ไม่หมดนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เล่นเรื่อยๆครับถามเรื่อยๆครับผมเออชิลๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับผมตอนนี้ก็ในกิลด์ก็เล่นกันอยู่สามคนจริงๆเนี่ยผมก็ว่าเดี๋ยวว่าจะไปหากิลด์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าขี้เกียจอยู่แล้วสามคนนะเหงากันปีเหงาเปี้ยแล้วเกิน เออเดี๋ยวไปหากิลด์อยู่ดีกว่านะคึกครื้นมีกิลด์ไหนยังไงก็เล่นอยู่ในเอเชียนี้ก็ แนะนำทักมาได้นะครับผมเออ โอเคครับผมยังไงก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจุ๊บจุ๊บ